ค่ะก็จากคราวที่แล้วที่มานะคะก็อาการ insomnia กิฟก็คือดีขึ้นเห็นชัดเลยแล้วก็ตอนนี้ค่ะคือก็ไม่ได้เกลียดการนอนแล้วตอนนี้อยากนอนเร็วๆแล้วก็เวลานอนก็ <laughs> นอนหลับแบบยาวถึงเช้าแล้วก็จะตื่นมาตอนช่วงประมาณตี 5:30อะไรอย่างเงี้ยค่ะมานมัสการพระองค์แล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็กลับมาก็นมัสการอีกรอบนึงก็รู้สึกจิตใจเราสบายขึ้นแล้วก็จากที่เราเคยมีความกลัวแล้วก็เคยมีความแบบกังวลแบบปล่อยวางไม่ได้อะค่ะคือหลังจากที่มารับไฟไปอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับมันตึ๊บอย่างเงี้ยเช้ามาเรารู้สึกปล่อยวางได้แล้วก็มันเหมือนกับมันพลิกอย่างนี้เลยมันสบายใจแล้วก็เรื่องอย่างตอนที่กิ๊บมีปัญหาไม่สบายใจเครียดอย่างเงี้ยธุรกิจมันก็ลงไปด้วยแต่พอแบบวันนั้นตื่นมาแล้วมันเหมือนกับมันอย่างเงี้ยมันพูดไม่ถูกอะค่ะมันคลิกมันเปลี่ยนอะแล้วธุรกิจก็กลับมาแบบเห็นเลยอะค่ะคือลูกน้องที่ทำงานก็โทรมาบอกว่าคุณกิ๊ฟตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูอะมีชีวิตชีวาหนูมีสปิริตในการทำงานมากขึ้นคือลูกน้องก็โทรมาบอกแบบนี้ค่ะ
จากที่ไปทำอะไรมานะไปทุบอะไรมา
อ๋อก็เมื่อ <laughs> เอาพวกของต่างๆที่เป็นไอดอลต่างๆอะค่ะที่เป็นพวกรูปเคารพต่างๆแล้วก็เอาไปเคลียร์บ้านแล้วก็เอาไปทิ้งคือยังไม่หมดนะคะแต่ว่าออกไปเยอะมากแล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยคือตอนแรกก็คิดเหมือนกันเพราะว่าบางชิ้นนี่คือแบบ แพงมากแต่ก็ที่ทิ้งไปคิดว่าก็เฉียดล้านนะคะ
โอ้
แต่ก็ยอมทิ้งหมดเลยเมื่อวานค่ะ
แต่ว่าพอเคลียร์ปุ๊บนี่แบบโล่งเลย แปลกมาก
ใช่แต่ว่าตอนที่เอาไปเคลียร์เนี่ยนะคะตอนที่เรายกขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถ2คันก็คือคันรถคุณพ่อแล้วก็รถกิฟวันนั้นเนี่ยรถทั้ง2คันยางรั่ว
โอ้
ทั้ง2คันเลย แล้วก็ รั่วล้อหลังเหมือนกันเลยแต่ไปคนละที่นะคะคือคุณพ่อกิฟก็ขับไปเอ็มควอเทียร์กิฟก็ไปอีกที่หนึ่งไปแถวลาดพร้าวแต่ก็รั่วทั้ง2คันแล้วก็พอเมื่อคืนนี้เอาไปทำลายอะค่ะเอาไปทุบกิฟไปที่ตึกตอนกลางคืนกิฟมีตึกอยู่ตรงแถวเนี้ยแล้วก็น้องหลุยอะเอากุญแจไปเสียบประตูเพื่อจะเปิดประตูเข้าไปกุญแจมันแบบมันนิ่มแล้วก็หักไปเลยคาประตูอะค่ะ
โอ้
กุญแจมันแบบมันแข็งมากนะแต่มันแบบมันหักคาประตูเลยอะค่ะแล้วตอนที่ไปความรู้สึกกิฟก็คือแบบมันหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้มันหงุดหงิดอะค่ะแต่พอเคลียร์ทิ้งไปแล้วก็สบาย
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะก็ตอนนี้ก็ยิ้มได้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกมันมีสันติสุขในใจมากขึ้นค่ะ
ครับโอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
พระเจ้า คุณพระเจ้า
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะไปสวรรค์อยากจะมีชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยเอาความหายนะเอาคำสาปแช่งออกจากชีวิตของเราไปถ้าเรามาเชื่อในพระองค์พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะให้ชีวิตกับเราและชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์เมื่อเราเชื่อ1ยอห์นบทที่4ข้อ8พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับพระเจ้ารักพี่น้องมากพระเจ้าอยากให้พี่น้อง ไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์หลังจากจากโลกนี้ไปและพระองค์อยากให้พี่น้องมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในโลกนี้มาเป็นลูกของพระเจ้าดีไหมครับง่ายมากตัดสินใจเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่พี่น้องจ่ายราคาให้แก่พี่น้องและพี่น้องอธิษฐานพูดมาดังๆต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและกลับใจจากความบาปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับขอเชิญมาเป็นลูกของพระเจ้าผมจะนำท่านอธิษฐานข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซู มาสิ้นพระชน หลั่งพระโลหิต ที่ไม้กางเขน เพื่อยกความผิดบาป ของลูกออกไป และนำพระพร และความชอบธรรม เข้ามาในชีวิตของลูก องค์พระเยซู ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะดำเนินชีวิต ที่เชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ ขอพระองค์อวยพรลูก พิทักษ์รักษาลูก นำทางลูก ใช้ชีวิตของลูก ในนามพระเยซู ลูกบังเกิดใหม่แล้ววันนี้ ขอบคุณพระเจ้า เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่มาเป็นลูกของพระเจ้าผมรับเชื่อพระเจ้าเมื่อเกือบ40 ปีมาแล้วนะครับไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ หาโบสถ์ที่ดีๆอยู่ เรียนพระวจนะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานไปสามัคคีธรรมรับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความรักนะครับ หวังว่าจะได้พบพี่น้อง สักที่หนึ่งในโลกนี้หรือไม่เราก็พบกันในสวรรค์นะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ